แปรปรวนทันใด
นี่ครับอยู่กับช่องเบสบอยครับ นี่ครับตอนนี้ฝนกำลังจะตกเดี๋ยวพอเฮ้ยเราต้องไปดูอาถรรพ์ สิ่งที่พวกเราเจอกันมาสามคน
ใช่
ไม่ใช่เจอสิแค่ได้ยิน ไม่รู้ว่ากล้องจะได้ยินไหม
เดี๋ยว เงียบๆกันนะครับ
รอฟังเสียง อันนี้เสียง จะมีเสียง เสียงไม่รู้ว่ากล้องได้ยินหรือเปล่าแต่ ชัดมาก
ได้
เข้าหูไปเลยเมื่อกี้
เออเหมือนกัน
นี่ไงนี่คือบ้าน
อันนี้คือท้องฟ้าครับผมปวดขี้ครับ
อ้าว
ปวดขี้ขี้ก็มีอะไร
เงาเจ๊เงาเงา
ขี้ได้
ท้องฟ้าปวดขี้
ทำไมลมไม่มาอีก
ขี้ที่นี่ได้
ลมลมแรงๆหน่อยก็ได้
ปวดท้องพร้อมปวด
ลมแรงๆ
ท้องฟ้าวิปริตแปรปรวน
โอ้ย อุ้ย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 
ฮะ
เฮ้ย
เมื่อกี้เห็นหนูไหมล้มเลยหนูล้มเลย
เห็น เมื่อกี้กล้องจับได้เปล่า
คน
ขอลมแรงๆหน่อยครับ ลมแบบลมแบบโคตรแรงทำให้ต้นไม้ต้นนี้ล้มลงมาทับลงเลย ขอแบบแรงๆแรงๆแรงๆ
อืมที่ว่าต้นไม้มันย้ายที่นะ
มีรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรตกใส่พี่
เหมือนกัน
รีบเลย
เริ่มรวงแล้ว
นะ
ฝนมาแล้วลมเบา
โดนทุกเม็ด
ไม่มีใคร ไม่รู้มีใครเห็นไหม
ไม่โดนสัก
มอง มีคนยืนมอง เหี้ยคนน่ากลัว กล้องมันจะไม่เห็นแต่ตาเห็นเลย มีคนยืนมอง
โดนทุกเม็ด
เรามาใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกกันดีกว่า เอาไหม ใช้ชีวิตข้างนอก ถ่ายที่ ถ่ายที่ถ่ายที่
โอ้ย
เก้าอี้ผีสิง เก้าอี้ผีสิง
ไม่รู้มีใครเห็นหรือเปล่าเมื่อกี้เห็นคนยืนมองพี่ตรงนู้น
เอาแล้ว
ปวดหลัง งั้นไม่เป็นไรไม่ต้องคิดเรื่องนั้น
ตกจู เช็คลงนะ
ลมไม่ลมแทบจะไม่มีลมแล้วตอนนี้ ตอนนี้ฝนมาอีกแล้ว
เริ่มมาแล้ว
ไม่รู้ น่าจะได้ยินเสียงลมกันทั่วหน้าเลย เอ้ย
สักพัก
อะไร
ลมเสียงลมในกล้อง